สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lord Mobile Thailand ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่วง 5 นาทีมีสาระนะจ๊ะ อ้าวคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการวิจัยตีมอนเป็นหลักก่อนนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องมาพูดถึงฮีโร่ที่ใช้ในการตี monster นะฮะ ฮีโร่มันจะมี 2 ประเภทนะฮะอันนี้พอดีขออภัยด้วยผมกดเป็นภาษาอังกฤษนะ เราดูตรงนี้ฮะ เขาอ่อนแอกับอะไรนะฮะ มันจะมีสายกายภาพกับสายเวทนะฮะอย่างพวกเนี้ยสายเวท นะเขาจะอ่อนแอต่อ PDEF ก็คือ Physical Defense นะฮะ MDEF ก็คือ Magic Defense ก็คือป้องกันทางเวทกับป้องกันทางกายภาพนะ ฉะนั้นตัวเนี้ยเราใช้สายเวทตี นะฮะ ส่วนเจ้าตัว นกเนี่ยเราใช้สายกายภาพตีนะง่ายๆ ทีนี้เราจะมาโฟกัสฮีโร่สายกายภาพก่อนเพราะสายเวทมันมีน้อยแล้วก็ตียากกว่าเลื่อนเยอะกว่าตายยากกว่าในทีเดียวนะฮะ ฉะนั้น สายกายภาพตัวแรกที่จะแนะนำในเกมมีประโยชน์ทั้งข้อแรกนะครับจดไว้เลยมีประโยชน์ทั้งตีมอนข้อ2โคลอสเซียมข้อ3ผ่านด่านนะฮะ และ วงเล็บข้อ4ที่1ใช้ในการรบได้ด้วยสำหรับสายธนูนั่นก็คือจอมแกะรอยหรือ tracker นะฮะจอมแกะรอยเป็นตัวหนึ่งที่ยิงไกล ยิงแรงเพิ่ม damage ของสายธนูนะฮะ ยิง stun ได้นี่นะฮะ skill stun 3วิ ยิงหมู่ นะฮะ เป็นหนึ่งตัวที่แนะนำสายกายภาพดูยังไงว่าใช้ฮีโร่อะไรดูตรงนี้ฮะ กดที่เนี่ยที่ปีกนี่เห็นไหมฮะปีกนี่ AGI Hero นะฮะก็คือใช้สายกายภาพในการตีมอน นะตัวที่2ที่จะแนะนำเป็นหนึ่งตัวที่ฮิตมากในโคลอสเซียมถ้าใครอยู่อันดับต้นๆต้องเห็นเขาอยู่ในทีมโคลอสเซียมอย่างน้อยๆ อันดับ top 10 จะเจอเขาบ้าง ผมว่าเจอเกิน5คน นะฮะถ้าไม่นับเติมล้วนทั้งกิลทั้งเคนะ หนึ่งในตัวสายฟรีที่คนใช้เยอะที่สุดก็คือจอมแกะไม่ใช่จอมแกะรอยสิ นักฆ่าปีศาจนะฮะหรือ Demon Slayer มีประโยชน์กับสายราบนะครับใช้ในการรบได้ด้วยฉะนั้นข้อแรกที่แนะนำคือเขาเป็น AGI Hero นะฮะ ข้อ2คือเขาจะ โฟกัส โจมตีไปที่ตัวที่ร่ายเวทนะฮะหรือตัวฮิลเป็นหลักนะฮะหรือตัวที่ใช้ skill เวท คือ เอาง่ายๆว่าเป็นของแสลงของสายเวทนะกันนะเวลาในโคลอสเซียมนะฮะทำให้ติด silence คือเหมือนสถานะใบ้นะฮะจะใช้ skill ไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฉะนั้น Demon Slayer เป็นตัวที่2นะฮะนักฆ่าปีศาจ ตัวที่3ที่ผมจะแนะนำมีประโยชน์กับเกมมากเช่นกัน คือร้อยเล่ เขามี skill ที่เพิ่ม ลดเวลาในการวิจัย 25% นะฮะมี skill ที่ทำให้ติด Confuse นะฮะรู้สึก Confuse ที่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น skill เขาเรียกว่าอะไร debuff แบบไหนนะฮะแต่ว่าก็มีประโยชน์ในการใช้ในโคลอสเซียมเช่นกันนะฮะแล้วก็มีการโจมตีหมู่นะฮะ แล้วก็รู้สึกจะมี skill ที่ทำให้โจมตีไม่ได้ชั่วขณะด้วยเหมือนกันนะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ ตัวที่4นะฮะมีประโยชน์คล้ายๆกับ Demon Slayer คือลำแสงสีเลือด นะคะข้อดีของเขาคือลดเวลาก่อสร้าง 20% นะฮะแล้วก็สายตีมอนโดยเฉพาะเลยเพิ่มสายฟ้า 3,000 นะฮะ อันนี้ก็เป็นฮีโร่สายราบนะฮะเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสของสายฮีโร่นะฮะอีกคลิปหนึ่งนะกันนะตอนนี้เราเลือกฮีโร่สำหรับการตีมอนสายกายภาพก่อนนะฮะตัวที่4คือลำแสงสีเลือดตัวที่5นะคะคืออีกาดำ นะฮะเป็นหนึ่งทีม ที่ ใช้ในโคลอสเซียมได้ด้วยใช้ในการตีมอนได้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นสายธนูเช่นเดียวกับจอมแกะรอยนะฮะฉะนั้นเรามาย้อนกันนะฮะ5ตัวที่เราแนะนำวันนี้จอมแกะรอยนะฮะนักฆ่าปีศาจรอยเล่ลำแสงสีเลือดและอีกาดำนะฮะ อีกาดำ5ตัว มี3ตัวที่ใช้เยอะในโคลอสเซียมก็คือจอมแกะรอย นักฆ่าปีศาจและ อีกาดำใช้บ้างนะฮะแต่ไม่เยอะเท่าจอมแกะรอยและนักฆ่าปีศาจฉะนั้นเราโฟกัสไปที่ตัวพวกนั้นนะฮะ ส่วน เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเราจะมา โฟกัสในส่วนของฮีโร่อื่นๆนะฮะในการ เลือกชนิดของฮีโร่ในการที่ เลือกฮีโร่ขึ้นกำแพงอีกทีหนึ่งนะกันนะ นี่คือตัวอย่างนะฮะอันนี้คือผมไม่มีเกราะมอนเลยนะฮะก็ ตอนตี2ทีตายฮะแต่ก็ ประมาณนี้นะฮะ มันจะมีกิลที่มันชอบรอมาลาสพวกเราอยู่นะ ผมอาจจะวิ่งต้วมเตี้ยมไปนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีเกราะอะไรเลยครับมีแต่วิจัยล้วนๆเลย นะฮะ ID นี้เกือบจะเป็นสายฟรีเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะกันนะฮะก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานนะครับถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็ถามไว้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ